สดุดี 122 มีทั้งหมด 9 ข้อ ในสดุดีบทที่ 122 นี้ยังอยู่ในหมวดของบทเพลงแห่ขึ้น ซึ่งอยู่ตั้งแต่บทที่ 120 เป็นต้นมาเป็นบทเพลงแห่ขึ้นนี้ 122 ยังคงเป็นบทเพลงแห่ขึ้น คือบทเพลงที่คนอิสราเอลใช้ร้องระหว่างการเดินทางไปเยรูซาเล็ม ในบทที่ 122 นี้เป็นบทเพลงแสดงความยินดีต่อเยรูซาเล็ม แล้วก็เป็นคำอธิษฐานต่อเยรูซาเล็มให้ขอให้เยรูซาเล็มเจริญรุ่งเรือง แล้วก็พบกับความสงบสุข ในบทนี้เนี่ยมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่ง ก็คือว่า ทุกๆ2ข้อ จะมีการกล่าวถึงผู้ที่มานมัสการ หรือว่ามาเฉลิมฉลองในเยรูซาเล็มใช่ไหมแล้วก็ว่าเต็มไปด้วยความยินดี แต่ทุก2ข้อจะเป็นประมาณนี้ในบทนี้แบ่งออกเป็น3ตอนถ้าแบ่งใหญ่ๆนะครับก็คือข้อที่1ถึง2พูดถึงความชื่นชมยินดีของผู้มานมัสการ แล้วก็ ข้อที่3ถึง5ก็พูดถึงเยรูซาเล็ม แล้วก็ข้อที่6ถึง9ก็เป็นคำอธิษฐานอวยพรเยรูซาเล็ม สดุดี122ข้อที่1ข้าพเจ้ายินดีเมื่อเขากล่าวแก่ข้าพเจ้าว่าให้เราไปยังพระนิเวศของพระยาเวห์เถิดอันนี้ก็มีคนเอามาแต่งเป็นบทเพลงใช่ไหมข้ายินดีเมื่อเขากล่าวแก่ข้าว่าข้ายินดีเมื่อเขากล่าวแก่ข้าว่าข้ายินดีเมื่อเขากล่าวแก่ข้าว่าให้เราไปยังนิเวศพระเจ้าเถิดก็คนที่รู้จักเพลงนี้ต้องเป็น christian มากกว่า20 ปี เป็นเพลงโบราณ สมัยนี้มันอาจจะมีร้องอยู่บ้างนิดหน่อย บทเพลงนี้บอกว่าโอ้เขากำลังเดินทางไปเยรูซาเล็มกันใช่ไหมบอกว่าข้ายินดีเหลือเกิน เราไปมีคนมาชวนฉันให้ไปนมัสการพระเจ้าที่เยรูซาเล็มดีใจเหลือเกินดีใจเหลือเกิน สมัยนี้มีคนลากไปโบสถ์ต้องไปโบสถ์ละวันที่ละ อาจจะไม่เหมาะจะร้องเพลงนี้นะ ข้ายินดีเมื่อพวกเขาแปลว่าเป็นพหูพจน์ใช่ไหมเป็นคนหลายคนมากล่าวแก่ข้าพเจ้านะ หมายถึงว่าคนในกองคาราวานที่กำลังเดินทางไปเนี่ยก็หนุนใจกันพวกกันพวกเราไปไปค่อยๆเดินกันไปไปมันไกลแค่ไหนก็เดินไปไปไหนกันไปนมัสการพระเจ้าเย่ไปไหนกันไปนมัสการพระเจ้าเย่เนี่ยก็เป็นบทเพลงเนี่ยเป็นบทเพลงเขาร้องกันใช่ไหมว่าเป็นความดีใจเหลือเกินที่จะได้ไปพบกับพระเจ้าไปแสวงหาพระเจ้าและไปรับพระพรซึ่งมาจากพระเจ้าแล้วในข้อที่2ก็เริ่มบรรยายว่าเยรูซาเล็มเอ๋ยเท้าของเรากำลังยืนอยู่ภายในประตูของเธอเยรูซาเล็มถูกสร้างไว้อย่างนครซึ่งผูกพันเข้าด้วยกันอย่างแน่นแฟ้น แน่นแฟ้นหมายถึงว่าถูกก่อสร้างขึ้นมาอย่างประณีตอย่างงดงามก็คือ มาถึงเป็นบทเพลงที่ว่าบรรยายถึงว่าโอ้เยรูซาเล็มนะช่างงดงามถูกสร้างไว้สวยงามเป็นที่ประทับของพระเจ้า แล้วก็เป็นแหล่งรวมจิตใจของคนอิสราเอลซึ่งในข้อที่4ว่าเป็นที่ที่คนเผ่าต่างๆก็มาร่วมกันตามที่พระเจ้ากำหนดไว้เพื่อที่จะยกย่องพระนามของพระเจ้าเพราะว่าที่นั่งของพระเจ้าทรงอยู่ที่นั่นคือที่เยรูซาเล็มนั้นหมายถึงที่พระวิหารนั้น ก็เป็นการบรรยายว่าเยรูซาเล็มเป็นยังไงในมุมมองของเขาว่าโอ้ช่างประเสริฐเหลือเกินดีเหลือเกินเป็นที่ประทับของพระเจ้า แล้วก็ ในข้อที่6บอกว่าจงอธิษฐานขอสันติภาพให้แก่เยรูซาเล็มขอให้ บรรดาผู้ที่รักเธอจงจำเริญ ก็ มีก็ไปแต่งเป็นบทเพลงเนาะชาลูชาโลมเยรูชาลาเยก็คือว่าขอสันติภาพจงมีแก่เยรูซาเล็ม แล้วก็มีคำอวยพรด้วยนะใครที่รักเธอเนี่ยขอให้เจริญขึ้น ในมุมนี้เนี่ยในมุมนี้ผมมีมุมมองที่แตกต่างกันกับบางท่านสักเล็กน้อย บางท่านก็เลยใช้บทในสดุดีบทเนี้ยโฟกัสที่เยรูซาเล็ม ดังนั้นเราต้องรักเยรูซาเล็มเราต้องอะไรเยรูซาเล็มนะแต่ผมมองว่าเราต้องรักที่ที่พระเจ้าทรงประทับอยู่เราต้อง อธิษฐานเผื่อสำหรับที่ที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ที่ประทับอยู่ ดังนั้น ขอ คนที่รักเธอ คนที่รักที่ประทับของพระเจ้า ได้รับพรเถิดจงจำเริญขึ้นเถิด ในมุมของผมผมจึงมองว่าน่าจะประยุกต์มาหมายถึงบรรดาคริสตจักรของพระเจ้า ที่คนที่รักคริสตจักรคนที่อธิษฐานเผื่อคริสตจักรคนที่ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าคนที่เต็มใจที่จะไปยังคริสตจักรขอให้ได้รับพระพรเถิด แต่ถ้าเอาแบบลึกซึ้งมากกว่านั้นอีกนิดนึงก็คือว่าโอ้สมัยนี้การทรงสถิตของพระเจ้ามันไม่ใช่ที่ตัวอาคารแล้วแต่อยู่ที่ตัวบุคคลใช่ไหมอยู่ที่คุณสุพจน์อยู่ที่คุณ ตุ๊กตาอยู่ที่คุณโจใช่ไหมดังนั้นการที่เราอธิษฐานเผื่อคนเหล่านี้เนี่ยรักคนเหล่านี้สำแดงน้ำใจคนเหล่านี้เราก็จะได้รับพระพร ในมุมของผมผมก็เลยมองอย่างนี้นะครับผมมองว่าการไปโฟกัสที่ตัว สถานที่เนี่ยน่าจะไม่ค่อยตรงกับเนื้อหาในพระคัมภีร์มากนักครับเพราะว่าสังเกตดูในคำสอนของเปาโลคำสอนของเปโตรยอนหรือคำสอนของพระเยซูเองไม่ได้เน้นเรื่องสถานที่แต่ว่าเน้นที่หัวใจของคนน่ะคือว่าการทรงสถิตของพระเจ้าในชีวิตของคน แต่ก็อันนี้ก็อธิบายตามที่ผู้เขียนสดุดีเขาเขียนไว้เนาะว่าใครก็ตามอธิษฐานเพื่อเยรูซาเล็มจงได้รับพระพรเถิดจงเจริญรุ่งเรืองจงจำเริญไปว่าเจริญรุ่งเรืองจงมีความสุขเถิดแล้วก็เป็นคำอธิษฐานในข้อที่7บอกว่าขอสันติภาพจงมีอยู่ภายในกำแพงของเธอเธอหมายถึงเยรูซาเล็ม คือในภาษาฮิบรูอย่างภาษากรีกก็เหมือนกันนะครับวัตถุต่างๆเนี่ยจะมีเพศ แล้วก็เช่นโต๊ะเนี่ยเป็นเพศชายเก้าอี้เป็นเพศหญิงอย่างเงี้ยนะ เมืองเนี่ยจะเป็นเพศหญิงดังนั้นเวลาเขาพูดถึงเมืองเขาจะเรียกว่าเธอ ก็เลยขอสันติภาพจงมีภายในกำแพงของเธอขอความปลอดภัยอยู่ในป้อมของเธอ ก็คืออยู่ ในวังของเธอในป้อมของเธอให้เธอมีความสุขเถิด ก็เป็นการอธิษฐานเผื่อ เยรูซาเล็มในบทนี้ ซึ่งกรุงเยรูซาเล็มเนี่ยทำไมจึงมีความหมายเพราะว่าเป็นที่ที่พระเจ้ากับประชากรของพระองค์มาพบกัน เพราะว่าที่นั่นเป็นที่ตั้งของพระวิหารและเหตุที่เยรูซาเล็มมีความหมายไม่ใช่เพราะเป็นนครที่สูงเหลือเกินอยู่บนภูเขาสูงกว่านี้ก็ยังมีนะแต่เป็นเพราะว่าเป็นที่ที่พระเจ้ากับประชากรของพระองค์มาพบกัน ดังนั้นที่นี่เนี่ยจึงขอให้ที่นี่ได้รับพระพรเถิดมีสันติภาพเถิดมีสันติสุขเถิด แล้วก็ถ้าในปัจจุบันนี้ที่ไหนที่ พระเจ้ากับประชากรของพระองค์พบกัน ก็นี่ที่หนึ่งที่คริสตจักร แล้วก็มากกว่านั้นคือที่ในชีวิตของเราแต่ละคนส่วนตัวดังนั้นการที่เรารักพี่น้องอวยพรพี่น้องก็จะนำความจำเริญความสุขมาสู่ชีวิตของเราก็ในบทที่122นี้นะครับถ้าภาพรวมใหญ่ๆก็คือการดีใจที่ได้ไปเยรูซาเล็มพูดถึงเยรูซาเล็มแล้วก็อธิษฐานอวยพรเยรูซาเล็มแล้วบอกว่าใครที่อวยพรก็ขอให้ได้รับพระพรเถิด แล้วก็ผมก็ประยุกต์ในสอดคล้องกับในพระคัมภีร์ใหม่และปัจจุบันก็คือว่าจงอธิษฐานเผื่อคริสตจักรแล้วก็ยินดีที่จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าแล้วก็อธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันเถิด